ทั้งท่านผู้มีเกียรตินะครับ บัดนี้พร้อมแล้วจะทำการแสดงชุดการละเล่นเด็กจากโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสุรชัย ผืนดี พร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก โยกไปโยกมา
ครับ สำหรับคณะศรัทธาที่มาถึงแล้ว ตอนนี้ทางวัดมีโรงทานนะครับ ขอเรียนเชิญท่านทานอาหารได้เลยนะครับ
แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา หุงข้าวกี่หม้อ หนึ่ง สอง สามหม้อ ขอกินได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ น้ำพริกกี่ครก สี่ ห้า หกครก ขอกินได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ปลาทูกี่ตัว เจ็ด แปด เก้าตัว ขอกินได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ แล้วจะไม่เกรงใจ กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว งู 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 แม่งูอยู่ในรูก็เลื้อยออกมา ลูกงูก็มาเป็นขบวน ลูกงูก็มาเป็นขบวน จงอย่าเรรวน สามัคคีไว้นะ งู งู พ่องู พ่อลูกไม่ใช่ชอบหัว แม่งูนั้นไม่ยอม ลูกงูก็ไม่ยอม ไม่พูดอ้อมค้อม มีทางแล้วนะ
ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ชุดการแสดงละเล่นเด็กนะครับ จากโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ได้มาร่วมบุญกับงานประเพณี